ชีวิตเธอแลกอะไรมาได้บ้าง คนเราบางครั้ง ก็ ชีวิตแลกชีวิตได้มาเหมือนแม่กับลูก เหมือนหญิงชายก็ ความเป็นหญิงเป็นความชายแลกได้มาความรักแลกความรักได้มา หรือว่าตอนวัยเด็ก เราก็แลกชีวิตเอาไปแลกกับการศึกษา โตเป็นหนุ่ม สาวชีวิตเอาไปแลกกับการ งาน โตเข้าสู่วัยมีความรัก ชีวิตเอาไปแลกกับความรักมีครอบครัวชีวิตก็เอาไปแลกกับครอบครัว บางครั้งก็เราใช้ชีวิตแลกกับการ เรียนการงานการเงิน ชีวิตเอาไปแลกกับ การเดินทางกับชะตาชีวิตกับความสำเร็จต่างๆทางโลกก็จะเป็นอย่างนี้แลกกับลาภยศสักการะชื่อเสียงบริวารบ้าง สิ่งที่แลกได้มาผลสุดท้าย หนึ่งชีวิตแลกได้หลายอย่าง แต่ผลสุดท้ายสิ่งที่แลกมา เราจะชอบไม่ชอบก็แล้วแต่เนี่ยมันจะได้ขนาดไหนก็อย่างที่เห็นในทุกวัน เช่นในคนคนหนึ่งเนี่ยอาจจะแลกการศึกษามาไม่ได้เยอะ บางคนก็ได้แค่ประถมมัธยมอุดมวจวส ปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอก บางคนก็แลกได้หลายใบต่างหากบางคนก็แลกไม่ได้เท่าไหร่ บางคนสามารถแลกกับ การงานนะแลกทำงานได้หลายอย่างทำงานเป็นได้หลายอย่างชีวิตนี้แลกได้หลายอย่าง หลายที่หลายแห่ง บางคนก็ชีวิตนี้แลกกับเงินนะเงินได้หลายบาท นะได้หลายร้อยบางคนชีวิตนี้แลกเป็นวินาทีนะ บางคนวินาทีก็หลายบาทบางคนก็ วันหลายบาทอาทิตย์หลายบาทเดือนหลายบาทชีวิตก็หลายบาทเดือนปีเป็นสิบเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน ก็แล้วแต่จะมองเห็นว่าคุณค่าชีวิตก็มีขนาดไหนแต่ละคนไม่เท่ากันเอาชีวิตไปแลกกับ ความรักบางคนนี่มีรักได้เยอะนะหนึ่งชีวิตแลกได้หลายความรัก รักพ่อแม่พี่น้องนะหญิงชายเพื่อนศิษย์อาจารย์ หรือว่าหลายรักหลายใจบางคนแลกได้เยอะบางคนก็แลกไม่ได้เลย บางคนก็แลกได้บ้างไม่ได้บ้าง สุขภาพบางคนก็เอาชีวิตนี้ไปแลกกับสุขภาพนะทุ่มเททั้งดมทั้งดื่มทั้งกินทั้งทา ออกกำลังกายเพื่อรักษาร่างกายนี้ นะเสียเท่าไหร่ก็ยอมเพื่อให้ เอาไปแลกกับความสวยความงามความหล่อเหลา นะไป สารพัดจะไปนะ ไปยันทีบ้างไปอิทธิพลคลินิกบ้าง สารพัดจะไปแล้วแต่ชอบนะเอาชีวิตไปแลก ให้ได้ความสวยความงามเพื่อหน้าที่เพื่อหน้าตาเพื่อสังคมก็แล้วแต่เพื่อความชอบส่วนบุคคลก็แล้วแต่ นะแลกให้ได้มา การเดินทางคนเรา ชีวิตนี้แลกกับการเดินทางเดินไปทุกที่ที่ไหนไปได้ นะทั้งขึ้นท้องฟ้าลงใต้มหาสมุทร ตลาดวัดบ้านเที่ยวหมดท่องเที่ยวไปทั่วทั้งในและต่างประเทศ ชีวิตนี้เป็นแลกกับการท่องเที่ยว กับการเดินทางชะตาชีวิตคนเราบางคนชีวิตเนี่ยฝากชะตาชีวิตไว้กับการตื่นเต้นหวาดเสียวน่ากลัว ก็ชีวิตเขาเป็นแลกกับการเล่นการเที่ยวการกิน แลกไปเรื่อยๆนะแล้วแต่ชอบ บางคนเอาชีวิตไปแลกกับความสำเร็จบางคนก็ล้มเหลวสำเร็จแล้วก็ล้มเหลวล้มเหลวแล้วสำเร็จบางคนก็มากบางคนก็น้อย บางคนเอาชีวิตไปฝากไว้ บางคนก็แล้วแต่ ชีวิตนี้แลกได้หลายอย่าง แต่พอสุดท้าย ก็ ไม่มีใครเอาแลกไม่ได้ นะเพราะว่า เอาไปแลกกับไฟผลสุดท้ายนะไฟเผาร่างกายเหลือแต่ขี้เถ้า ต้องแลกกับไฟนะ ชีวิตนี้เป็นชีวิตแลกเปลี่ยนดิน น้ำลมไฟอากาศวิญญาณ แลกไปแลกมาก็ไม่มีอะไรจะแลกหมด ว่างเปล่า ชีวิตมันก็แค่นี้แลกอะไรมากไม่ได้ นะ บางครั้งมันเป็นช่วงทดสอบทดลอง พิสูจน์ความจริงพิสูจน์สมมุติ แล้วก็พิสูจน์ความหลุดพ้น ซึ่งมันก็ไม่มีอะไรต้องใช้ชีวิตแลกหมดทางโลกก็เป็นอย่างนี้ทางธรรมก็ ใช้ชีวิตแลกกับศรัทธาแลกกับธรรมะล้วนๆอย่างเดียวเลย เพราะว่าถ้าเรา นิพพานก็ หลุดพ้นถึงบรรลุแจ้งซึ่งธรรม ก็ทั้งชีวิตต้องใช้ชีวิตทั้งชีวิตแลก ธรรมะ ได้มาก็ไม่รู้จะไปไหนเหมือนกัน ได้มาแล้วก็ต้องวางไว้ ธรรมะนี่ได้มาแล้วก็วางไว้ ถึงธรรมบรรลุธรรมแจ้งในธรรมแล้วก็ จะเป็นมรรคผลนิพพาน ก็วาสนาบารมีก็ต้องวางไว้ถือไว้ไม่ได้เพราะว่า ธรรมะนี่แปลกอยู่เอาชีวิตทั้งชีวิตมาแลกแต่ว่าผลที่ได้มาคือต้องปล่อยวาง ทางโลกนี้เป็นเรื่องตลกอีก ชีวิตทั้งชีวิตเนี่ย เอาชีวิตเข้าไปแลกทั้งชีวิตเนี่ยผลสุดท้าย ยึดอะไรไม่ได้ ยึดอะไรไม่ได้เลย ไม่ว่าการเรียนการงานความรักสุขภาพ การเดินทางชะตาชีวิตและความสำเร็จ กลายเป็นความว่างเปล่าไปหมด ก็อาจจะงงนะว่าเอ๊ะทำไมชีวิตมันว่างเปล่าอย่างนี้ จริงๆเราจะชีวิตทั้งชีวิต จะมีสักกี่ ชีวิตก็ตามจะแมว9ชีวิตก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ ว่างเปล่า แต่ทางธรรมนี่ปล่อยวาง โลกว่างเปล่าท่านบอกว่าโลกมันว่างเปล่าเอาชีวิตไปแลกเท่าไหร่ก็ว่างเปล่า เหมือนฟืนไปใส่ไฟมันก็เหลือแต่ความว่างเปล่า ทาง ธรรมก็เหมือนไฟติดฟืนนะก็ไม่เหลืออะไรก็คือต้องปล่อยวาง ฝืนไม่ได้ โลกก็เป็นอย่างเงี้ยนะโลกก็ว่างเปล่าแลกได้มาแต่ความว่างเปล่า แลกแล้วแลกอีกจน หมดแรงที่จะแลกทางธรรมก็แลกแล้วแลกอีกจนหมดแรงที่จะแลกเหมือนกัน ก็ต้องปล่อยวาง ยิ่งถ้าเราเดินทั้งสองทางสนใจทั้งโลกและธรรมก็ ยึดไม่ได้ว่างเปล่า ก็ต้องอยู่แบบนอกเหนือเนาะอย่าไปงงอย่าไปตกใจอยู่ สงบใจโลกว่างเปล่าก็สงบใจทำ ปล่อยวางก็สงบใจ อย่าไป ทุกข์ร้อนอย่าไปวุ่นวายอย่าไปฟุ้งซ่านอย่าไปเครียด อย่าไปเก็บกดอย่าไปกดดัน เพราะว่าโลกก็เป็นอย่างนี้ทุกยุคทุกสมัยทุกๆคนต้องเจอแบบนี้ ฉะนั้นท่านจึงบอกว่า โลก นะชีวิตแลกโลกได้มาความว่างเปล่า ชีวิตแลกธรรมได้มาแต่การปล่อยวาง ทางโลกนี้ได้มาก็คือยึดไม่ได้ทางธรรมได้มาก็ต้องปล่อยวาง สรุปก็คือในเป่าชีวิตทั้งชีวิตที่เกิดมา ไม่ได้อะไรนะฉะนั้นก็เลยไม่ต้องเอาอะไรไปแลกอะไรแล้วพอหยุด แลก ไม่ต้องแลก ไม่มีอะไรจะแลกแล้ว มันก็พอปลงปล่อยวางทำใจสงบ นะแล้วในที่สุดทุกอย่างมันก็ ธรรมดาโลกธรรมดาของธรรมะก็เป็นอย่างนี้ ก็เลย ไม่ต้องคิดอะไร ทำใจสบาย ให้มันแล้วๆไปนะเพราะว่าแลกมาเท่าไหร่ก็ มันก็พอแค่นั้นแหละพอกับการที่เราต้องแลกเอาชีวิตเข้าแลก พอหยุดสงบ ชีวิตก็แค่นี้แหละชีวิตมันไม่มีอะไรมาก ไม่ต้องคร่ำครวญพิไรลำพันธ์ ให้มากมายจนเป็นเหตุให้เกิดปรุงแต่ง ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจว่าโลกยึดไม่ได้ทำก็ต้องปล่อยวางนะถึงจะชีวิตเข้าแลกแล้วก็ตาม ก็ให้เข้าใจอย่างนี้ตรงเหมือนกันทุกคนเนาะ ศึกษาปฏิบัติอย่างนี้ ก็เมื่อมัน ยึดไม่ได้ต้องปล่อยวางก็สงบใจแค่นั้น สุขขังเสติ